โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้จะมารีวิวเป็น งานเลี่ยมพระกรอบทองประซุ้มนะครับ ก็ประซุ้มของทางร้านนะครับก็อันนี้ลูกค้าเพิ่ง พูดถึงอัดพลาสติกก่อนครับการอัดพลาสติกของทางร้านลูกค้าท่านนี้ ชอบให้อัดแกนกลางเป็นสีแดงนะสังเกตพลาสติกแกนกลางจะเป็นสีแดงทำให้ พระที่เป็นโทนน้ำตาลโทนเทาเนี่ยโทนดำเนี่ยขับสีออกมาได้ดีกว่านะครับเป็น เขาเรียกไงเป็นสิ่งที่คน เล่นพระนะชอบนะแนวนี้นะแกนกลางจะเป็นสีแดงก็จะทำประมาณนี้ซะส่วนมากให้กับลูกค้านะครับ ก็โอเคแล้ว ประซุ้มนะครับประซุ้มหน้ายักษ์ก็ปกตินะครับสังเกตอันนี้เป็นแผ่นลงมานะครับแล้วก็วักเป็นคลื่นนะครับเป็นลายกระหนกคลื่นนะครับตรงนี้จะเบาลงมาเพราะตรงนี้แรงอึดอัดแล้วเขาก็จะไล่ลงมาตรงนี้ทำให้เป็นเบาลงนะครับก็คือเป็นจุนทรายนะฮะ แล้วก็เป็นลายพญานาคนะเป็นแผ่นพญานาคแปะแล้วก็แกะนะครับ ทรงรูปพญานาคเสร็จแล้วก็เป็นตัวพญานาคเสร็จแล้วคลื่นเหมือนคลื่นทะเลนะครับ วักๆแล้วก็เป็นดอกบัวคว่ำนะครับ ข้างๆก็เป็นห่วงสามรอนติดไข่ปลานะลายมาเรื่อยๆเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ลายกระหนกส่วนล่างก็จุนทรายปาดเหมือนเดิมนะครับผม แล้วมาพูดถึงตัวกรอบน้ำหนักของกรอบอันนี้นะครับประซุ้มอยู่ที่ 7.81 กรัมนะน่าจะหนักที่ขอบด้านข้างนะขอบกว้างนิด ตัวพระค่อนข้างกว้างกว่าปกตินิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็ค่อนข้างตัวองค์พระสูงประมาณ2ข้อนิ้วก็ส่วนมากถ้าไซส์นี้ก็2สลึงขึ้นนะสำหรับประซุ้ม ถ้าไม่ซุ้มเนี่ยจะอยู่ประมาณ5ปลายๆถึง6ต้นๆนะ พอซุ้มเนี่ยขึ้นไป 7.81 กรัมทันทีนะครับ ลูกค้าคนนี้ไม่ worry เกี่ยวกับน้ำหนักนะก็ไม่เขาไม่ได้ ซีเรียสเรื่องน้ำหนักก็ทำให้ออกมาพอดีพอดีนะสมเหตุสมผลไม่หนาเกินไปไม่บางเกินไปนะ เนื่องจากจริงๆไซส์เนี่ยเขาเล่นตัว body ตรงกลางเขากว้างอยู่แล้วเขาก็ทำขอบเล็กให้มันดูสมดุลกับตัวพระนะมันก็เลยออกมาพอดีพอดีพระเด่นออกมาประมาณ 80-90% นะ กรอบก็จะเป็นตัวรองลงมาทำให้ดูไม่อึดอัดนะถ้าทำขอบประมาณ 20% หรือ 30% เนี่ยมันจะดูกว้างไปนะ โอเคก็เอามาสมดุลดีนะครับผม เราพูดถึงตัวพระเดี๋ยวครับตัวพระเป็นพระสมเด็จนะฐาน พระสมเด็จฐาน3เส้นนะฮะ3เส้น1 2 3นะผมหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับพระสมเด็จฐาน3ชั้นนะพูดผิด พระสมเด็จฐาน3ชั้น เจ้าคุณศรีนะวัดอ่างศิลารุ่นแรกปี2504พิมพ์เล็กนะหลังยัน กระบองไขว้นะครับ เนื้อผงนะฮะเห็นนะครับกระบองไขว้เนี่ยปุ๊บสัญลักษณ์ของอ่างศิลาเขานะครับผม มันจางๆนะแต่ก็เห็นเหมือนกันนะครับเห็นนะครับเป็นจางๆผมก็เสิร์ชตามที่ลูกค้าบอกนะก็ออกมาก็ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ สมเด็จเจ้าคุณศรีนะฐาน3ชั้นวัดอ่างศิลารุ่นแรกนะครับพิมพ์เล็ก2504กระบองไขว้เอาเรื่องนะครับอันนี้ สวยครับผมว่า โอเคก็ประมาณนี้สำหรับองค์นี้นะครับผมภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวอยู่หลังคลิปนะฮะท่านใดมีข้อมูลรู้ข้อมูลอยู่แล้วก็ ปัดไปหลังคลิปเลยนะครับหรือดูคลิปแยกนะครับที่เป็นภาพหมุนอย่างเดียวนะครับก็เอาตามสะดวกนะครับส่วนช่องทางติดต่อสอบถามนะครับ QR code ผมขึ้นไว้ต้นคลิปนะครับเป็นช่องทางที่ตอบเร็วที่สุดนะครับส่วนช่องทางอื่นนะครับปัดลงล่างนะครับใต้คลิปที่ทำคอนเทนต์นะลงล่างนะครับคำอธิบายด้านล่างจะมีช่องทางทุกช่องทางนะครับ IG TikTok Facebook เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ location ของทางร้านนะครับกดได้หมดเลยนะครับผมของข้างล่างนะครับ โอเคส่วนที่เหลือก็ฝากติดตามช่องนะห้างทองผลเจริญทาง YouTube Facebook IG และ TikTok นะครับผมสวัสดีครับ